อี้ซูหรือที่คนไทยรู้จักในนามว่าเขาฮิว เดิมแล้วเขาเป็นกุนซือของอ้วนเซี่ยว เขาเป็นคนที่มีความรู้และเชี่ยวชาญในการวางแผนยุทธศาสตร์ ต่อมาได้เกิดการขัดแย้งกับอ้วนเซี่ยวเพราะถูกดูหมิ่นและไม่ให้ความสำคัญ เขาจึงแปรพักไปหาโจโฉและเป็นผู้ที่เปิดเผยข้อมูลลับสำคัญ เกี่ยวกับจุดที่เก็บกักเสบียงของอ้วนเซี่ยวที่อูเฉา ทำให้โจโฉใช้โอกาสนี้บุกเผาเสบียง ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนของศึกที่กัวต๋อที่เป็นศึกใหญ่ระหว่างอ้วนเซี่ยวกับโจโฉ การกระทำของเขาฮิวถือว่าเป็นหมากตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการพลิกเกม จนทำให้อ้วนเซี่ยวแพ้ให้แก่โจโฉอย่างราบคาบ อี้ซูเป็นกุนซือคนสำคัญของอ้วนเซี่ยวในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก เขามีบทบาทสำคัญทางด้านการวางแผนและยุทธศาสตร์ ก่อนจะพบจุดจบในช่วงที่กองทัพของอ้วนเซี่ยวเสื่อมอำนาจลง บทบาทของอี้ซูถือเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีฝีมือแต่กลับถูกใช้งานอย่างไม่เต็มที่จากเจ้านาย เขามีชื่อจริงว่าอี้ซู และชื่อรองว่าว่านเหนียน เขาเกิดที่เมืองผิงหยวน แคว้นจี ปัจจุบันอยู่ในมณฑลซานตง ประเทศจีน อี้ซูเขามีชีวิตอยู่ในช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงคริสต์ศักราชที่ สองร้อย อี้ซูเกิดมาในตระกูลนักปราชญ์ที่มีฐานะดีในแคว้นจี เขามีความรู้สูงทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ และด้านการทหาร เขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นขุนนางในราชสำนักราชวงศ์ฮั่นในช่วงแรก อี้ซูเขามีความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน และเป็นที่นับถือในหมู่ขุนนางท้องถิ่น ต่อมาได้เข้ารับราชการภายใต้อ้วนเซี่ยว ขุนศึกผู้ทรงอิทธิพล และมากด้วยอำนาจในทางภาคเหนือ อี้ซูเขามีบทบาทสำคัญในการช่วยอ้วนเซี่ยวรวบรวมดินแดนทางเหนือ ทั้งแคว้นจี แคว้นชิง แคว้นเป้ย และแคว้นโยว เขามีส่วนร่วมในการวางโครงสร้างการปกครอง และการบริหารภายในอ้วนเซี่ยวให้มีความมั่นคง และเขายังช่วยคัดเลือกขุนนางคนสำคัญให้แก่รัฐของอ้วนเซี่ยว เช่น เทียนเฟิง เซี่ยโหเหยียน และอื่นๆอีกหลายคน อี้ซูเป็นคนที่เสนอให้อ้วนเซี่ยวโจมตีโจโฉโดยเร็ว ก่อนที่โจโฉจะเข้มแข็ง เขาเคยเสนอแผนตีเมืองฮูโต ที่เป็นเมืองหลวงของโจโฉ โดยแบ่งกำลังตีสองทาง และพร้อมให้ตัดเสบียงฝ่ายศัตรู ซึ่งถือว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ล้ำลึก แต่อ้วนเซี่ยวกลับไม่เชื่อ และเลือกใช้แผนที่อ่อนได้กว่า จึงได้นำไปสู่ความพ่ายแพ้ในศึกที่กัวต๋อ หลังความพ่ายแพ้ในศึกกัวต๋อ อี้ซูถูกสงสัยว่าเป็นหนอนบ่อนไส้หรือทรยศ เนื่องจากครั้งหนึ่งเคยถูกจับโดยโจโฉแล้วปล่อยตัวกลับมา อ้วนเซี่ยวซึ่งจิตใจไม่มั่นคง และมักลังเล ถูกผู้ใกล้ชิดอย่างเซี่ยโหเหยียนยุยงให้ประหารอี้ซู สุดท้าย อี้ซูถูกประหารชีวิตโดยอ้วนเซี่ยว หลังศึกกัวต่อสิ้นสุดลงไม่นาน อี้ซูเป็นผู้มีความสามารถสูงทั้งในเชิงกลยุทธ์ การปกครอง และการคัดเลือกบุคคล แต่เขากลับไม่สามารถโน้มน้าวให้อ้วนเซี่ยว ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อคนง่าย และเป็นคนขี้ลังเลให้เชื่อเขาได้ นักประวัติศาสตร์มีความคิดเห็นว่า ถ้าหากอ้วนเซี่ยวนั้นเชื่อในแผนของเขาฮิว ประเทศจีนอาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิง